สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เก็บผักในสวนด้วยกันค่ะ
Garlic mustard อันหลายคนเอิ้นว่าผักเสี้ยนเนาะจ้ะ พี่ลดาเอามาปลูกเดะนี่ แต่ว่าเนี่ยล่ะ garlic mustard นี่เนาะ อันนี้พี่ลดาสิเอาไป กินกับป่นจ้ะ มันเป็นดอกงามงามเลยเนี่ย มันกำลังขึ้น
ผักนี่แซ่บคือกันเด้อค่ะเด้อ จะเป็นคือผักกาดหินนั่นล่ะค่ะ ดอกไม้ก็กำลังสวยงามเลยปลูกไว้ในกระถางก็ออกดอกหลายหลาย บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อจ้ะ พี่ลดารดน้ำซื่อซื่อ อันนี้ก็ของอยู่ในสวนกำลังแตกใบล่ะค่ะ ดอกไม้ ดอกไหลอิหยังก็งาม อันนี้ก็สิเป็นดอกฟันสิงโตเนาะ แดนดี้ไลออน เบิ่งแหน่บักหอยมาหากินใบซอยหมดยังวะ มื้อนี้ก็มาเก็บชาใบตำแยฝรั่งไปต้มกินน้ำเป็นน้ำชานั่นจ้ะ เออ มันมีประโยชน์มากมายหลายหลายเด้อค่ะเด้อ อันนี้พี่ลดากินแล้วรู้สึกว่าปัสสาวะบ่อยบ่อยค่ะ เพราะว่ามันสิทาขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายค่ะ สิ่งที่บ่ดีออกจากร่างกายเรานะคะ ถ้าเราสิออกข้างนอกบ้านรึไปไสจั่งซี้ อย่าสิกินหลายค่ะ อันนี้ชาเขียวจากชาใบตำแยฝรั่งค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นยาสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งค่ะ จากหญ้าฟันสิงโตพี่ลดาหามาปลูกไว้เนาะ ที่ฝรั่งเขาเอิ้นดอกแดนดี้ไลออนนั่นล่ะค่ะ แต่ว่ารากของเขานี่มีสรรพคุณหลายๆค่ะสำหรับร่างกาย อันนี้เป็นยาแผนโบราณของฝรั่งทางยุโรปเนาะจ้ะ จะมีประโยชน์มากมาย เอ้า มาเฮ็ดน้ำชากันค่ะเพื่อนๆ เฮ็ดน้ำชาจากใบตำแยค่ะ อันนี้มันเกิดอยู่ในสวนพิรดาก็เลยถิ่มมันไว้ค่ะ เห็นมันมีประโยชน์เนาะจ้ะ ต้มให้เดือดประมาณห้านาทีค่ะเพื่อนๆ
ต้มให้มันเดือดก่อนเนาะจ้ะ ทีนี้จั่งเอามาดื่มได้ค่ะ กำลังเดือดแล้ว นี่ละค่ะ เป็นชาที่ดีเลยจ้ะ
เมื่อกี้ลืมถ่าย <laughs> เทใหม่อีก ได้น้ำชามาแล้ว อันนี้น้ำชาใบตำแยฝรั่งค่ะ น้ำชาฮ้อนเนาะจ้ะเนาะ พิรดามาถักค่ะ สิเฮ็ดโบจ้ะนี่ โบ ถักโบให้ลูก สบายดีกันบ่จ้า ไม้นี่ก็เฮ็ดเอาได้ไม้ถักนั่น เฮ็ดเอาจากอันที่ว่าอันเขาเอาไปเสียบบาร์บีคิวเห็นไหม เอาเสียบไม้เสียบบาร์บีคิวเห็นไหม เหลาเหลานี่ <laughs> เหลาเหลาหัวมันนี่แล้วก็มา มีอยู่ถุงหนึ่งพุ่นละไอ้ไม้โคเคโคเคอีหยังเนี่ย จักมันเสียไปทางใดจ้ะ ใส่แว่นตาพร้อม เดี๋ยวบ่เห็น
จั่งซี้ล่ะค่ะชีวิตเนาะ เฮ็ดไป อันนี้ก็ถักไปนี่บ่เฮ็ดให้เราคิดเด้อจ้ะ เอาลืมแล้วนับฮอดไสหนึ่ง สอง สาม สี่ ถักประมาณยี่สิบอันจ้ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ย ถักไปเรื่อยๆแล้วทีนี้ก็เฮ็ดให้เราลืมหยังนั่นจ้ะ เฮ็ดให้เราลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปหน่อยนึง ลืมคิดนั่นคิดนี่ รอน้ำชาเย็นจ้ะ สิดื่มน้ำชาซั่นเดะ น้ำชาใบตำแยที่ไปเก็บมาหว่างหนึ่งหั้นล่ะ ต้มกินตอนเช้าเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็เวลาสิไปไสอย่ากินมันเฮ็ดให้เราเหี่ยวจ้ะ เฮ็ดให้เราเหี่ยวแล้วก็มันขับสิ่งที่ของเสียออกจากร่างกายเราเนาะ เฮ็ดให้เราเหี่ยวดู๋จ้ะกินชานี่ ชาใบตำแยน่ะจ้ะ อืมยังร้อนอยู่ ก็สิมาเว้าคนพื้นคนข้างบ้านให้ฟังเด้อบาดทีนี้ คนข้างบ้านนั่น ว่าพิรดาปลูกหญ้าเฮ็ดหยัง เธอรู้บ่ว่ามันเป็นหญ้านี่ว่าซั้น พิรดามาเฮ็ดชานี่ล่ะ <laughs> แล้วว่าเอ้าฉันปลูกมันตั่วว่าซั้นดอก เธอคือบ่หลกออกว่าซั้น อันนี้มันเป็นหญ้าเดะ มันบ่แม่นดอกไม้เดะเพิ่นว่า อันดอกแดนดีไลออนน่ะเนาะ ดอกฟันสิงโตนั่นแหม พิรดาก็บอกตรงๆแล้วว่าฉันปลูกมันว่าซั้นว่าฉันสิกินมันซั้นดอก โอติพะนะว่าฝรั่งบ่เคยเห็นเนาะ กินน้ำชามันเย็นนะไปนี่ อืม เย็นหน่อยนึงแล้วรสชาติหอมดีจ้ะ หยิบแล้วมันถักแล้วเป็นจั่งซี้เนาะ พิรดาลืมเอาให้เบิ่ง แล้วก็สิมาหยิบต่อกันจั่งซี้นะ หันเห็นบ่เป็นโบหั้นเดี๋ยวเด้อ หยิบต่อกัน ผู้เฒ่าหาแนวเฮ็ดยังวะ หยิบต่อกันให้มันแน่นๆนั่นน่ะจ้ะ อันนี้มันก็สิเป็นแบบ แบบพวงกุญแจเนาะจ้ะเนาะ การถักโครเชต์นี่มันก็มีหลายรูปแบบนี่เห็นบ่หยิบแล้วก็มันสิเป็นโบอย่างงามเลยจ้ะทาดา งามแล้วเดี๋ยวเด้อ ตัดอันนี้ก่อน เอาเข็มไว้ดีๆไว้ให้มันไว้ไว้ตกลงไปใส่มันก็สิเสียบตูดเราเด้ ทีนี้ก็พันจั่งซี้นะจ๊ะ พันเนาะ เดี๋ยวเด้อ พัน เดี๋ยว นี่ได้มาแล้วจ้ะแล้วก็อันนี้ดิก็เฮ็ดหอยต้องแดงสิเห็นบ่ มัดแล้วเราก็ตัด ตัดออกตัดออกแล้วเราก็ มันสิได้โบงามๆจั่งซี้เห็นบ่ แล้วก็เสี่ยงด้าย เสี่ยงนี่เสี่ยงด้ายไว้ บ่ให้คนเห็นทางหลังนะ นี่ทางหน้า เสร็จแล้วจ้า
ขอบคุณหลายๆจ้าที่มาเบิ่งเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า ผู้ใดสนใจเรื่องการถักน่ะทักมาเด้อจ้าเด้อ